สวัสดีค่ะ เว็บไซต์การใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 นะคะ จะมาสาธิตวิธีการแทรกวิดีโอค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็คลิกที่หน้าแทรกค่ะ แล้วเราก็คลิกที่วิดีโอค่ะ จะเห็นได้ว่าการแทรกวิดีโอมันจะมี 2 ประเภทนะคะ ก็คือการแทรกวิดีโอแบบออนไลน์กับการแทรกวิดีโอบน CP ของฉันค่ะ การแทรกวิดีโอบน CP ของฉันก็จะคือวิดีโอที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คลิกที่แทรกค่ะ วิดีโอก็จะปรากฏขึ้นบนสไลด์ของเรานะคะ จะมายกตัวอย่างการแทรกวิดีโอออนไลน์นะคะ เราจะเอาวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการค่ะ แล้วก็คลิกที่แทรกค่ะ เราสามารถปรับขนาดวิดีโอแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายวิดีโอได้นะคะ ย้ายตำแหน่งวิดีโอได้ค่ะ เราก็จะลองให้วิดีโอเพลย์กันนะคะ นี่ค่ะวิดีโอที่เราแทรกมามันก็เล่นได้ปกตินะคะ เราจะมาลองวิดีโอที่แทรกจาก CP ของฉันนะคะ เล่นได้ปกติเหมือนกันค่ะ ขอจบการแทรกวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ